สวัสดีครับวันนี้ก็มารับชมพระงั่งพิมพ์เล็กอยุธยานะครับเกศเอียงนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ในสามพิมพ์นะครับเก็บเกศเอียง ชุดนี้นะฮะ แล้ว เห็นไหมฮะ เนื้อผิวองค์นี้ ลงรักนิดนึงนะครับเจ้าของเก่าเขาได้นำลงรักนะครับคุณผู้ชม ในช่วงพวกนี้นะฮะเป็นรักเก่านะครับรักรักโบราณนี้นะฮะ นะครับ เนื้อผิวของเขาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวซูมอีกทีนะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้ผมมา นี่นะครับ พอดีเพิ่งได้จัดทำใหม่นะครับมาดูเนื้อดินนะฮะเห็นไหมครับคุณผู้ชม เนื้อดินของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ สวยนะครับเก่าเลยนะฮะ นี่ลงรักเก่าไว้นะครับ นะครับ ผมซูมกลับมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาไล่จุดของแม่พิมพ์ก่อนนะครับคุณผู้ชม จะอยู่ในตรงนี้นะฮะอยู่ด้านหลังนะครับ แต่ตรงนี้จะมองไม่เห็นนะจะเห็นอยู่จุดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม จะอยู่ในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมเห็น ตรงนี้นะฮะ นะครับ แต่จะมองไม่เห็นเท่าไหร่เห็นไหมครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ นูนๆขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ดูด้านหลังนะครับ พอดีลงรักไว้นะครับคุณผู้ชมก็อาจจะไม่เห็นมากมายนะครับ นะครับ ถูกลักปิดหมดนะครับมองไม่เห็นเท่าไหร่นะฮะ เรามาดูเนื้อดินกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ก็สภาพก็ค่อนข้างที่จะหักนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ สึกเยอะพอสมควรนะครับเห็นไหมครับ นี่นะฮะเดี๋ยว เห็นไหมครับเนื้อดินเขาก็จะประมาณนี้นะครับซูมให้ดูแบบชัดๆแล้วนะครับ นี่นะฮะ เนื้อดินนะฮะ ตรงนี้หักหน่อยไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ก็ สภาพสัก ตรงนี้สักหกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะฮะเห็นไหมครับ ดูเนื้อทองเหลืองนะฮะเห็นไหมครับ ก็พอมีนิดหน่อยนะฮะ เห็นไหมครับเพราะว่า โผล่จากการที่รักเคลือบอยู่นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ นะฮะเนื้อทองเหลืองก็อาจจะปรากฏเห็นนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าก็ซื้อเข้ามาเรื่อยนะครับพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์นิยมของผมนะครับ พิมพ์นี้ นะฮะ